อย่าไปว่าเขา อย่าไปว่าเขา อย่าไปว่าเขา
ดมกาวซดมกาวซดมกาวซ เช้าก็ลืมตาเดินไปเดินมายืนงงอยู่ข้างทาง ในมือมีถุงหนึ่งใบเอ๊ะนั่นอะไรหรือนั่นกระป๋องกาว
มาลองดูหน่อยสิดมดูสักนิดแล้วคุณจะรู้ว่าความสุขนั้นหาได้ในป๋องกาว ดมลองดูหน่อยสิไม่มีเสียหายทุกคนดมได้ไม่ว่าคนไหนก็เท่
จะสวยนะสิการทำแบบนี้ใครเขาก็รู้ไม่ดี พอโดนจับมาพ่อแม่จะว่ายังไงลองคิดบ้างสิ คุณลองคิดบ้างสิ
คุณจะล่องลอยเหมือนปลิวในสายลมยามหนึ่งดาว คุณจะได้ดึงดาว
อย่ามาชักจูงผมรู้มันไม่ดี ของแบบนี้นะ
ไม่ลองไม่รู้นะลองดมดูสักทีสองทีแล้วคุณจะรู้
อุบาดมจนได้ ดมจนได้ อุบาดมจนได้ ดมจนได้ ร้อนซะแล้วเซ โอ้โหผมดมกาว ร้อนซะแล้วเซ วันหยุดไม่พักเพราะในสมองก็มีแต่ดมกาวร้อนนั่นร้อนนี่เสโคโยตี้มาเล่นบ้านพี่เป็นครั้งคราว
ยิ่งดมเข้าไปเท่าไรยิ่งร้อนเท่านั้นแต่ผมก็รักเพราะว่าผมรักในกระป๋องกาว
ดมไปก็เท่ดีแต่ว่าตอนนี้สงสารพ่อแม่เพราะว่าท่านเงินไม่มีทำงานทุกวันหาเช้ากินค่ำท่านไม่ได้พักสักทียามเหนื่อยยามท้อเห็นเราแบบนี้ท่านคงรู้สึกไม่ดีเรารู้สึกไม่ดี
อย่าบอกนะว่าเองจะเลิกดมเลิกดมกาว เองจะเลิกดมกาว กาวคือของดีคือเพื่อนที่แสนดีจากฟ้าฟ้า หยุดดีลงมา เป็นสิ่งของที่โดนบันดาลจากเทวดา เอ็งอย่าเลิกดมกาว อย่าเลิกดมกาว อย่า เอ็งอย่าเลิกดมกาว อย่าเลิกดมกาว อย่า เอ๊เพื่อนดีแสนดี อย่า เอ็งอย่าเลิกดมกาว เพื่อนดีแสนดี อย่า
เริ่มสดใสอ่ะทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปเลิกดมกาวก็มีเงินใช้ทุกคนก็สุขสบายแม่ภูมิใจข้าราชการคนใหม่อ่ะมีชีวิตที่สุขสบายเพราะเลิกดมกาว มีอนาคตที่ดี เฮ้ยมีงานทำที่ดี ดีดีดีมีเงินใช้สักทีเฮ้ยถ้าคุณอยากรู้วิธีคุณฟังผมให้ดี คุณจงเลิกดมกาว
Don't go there. Don't go there. Don't go there.
เช้าก็ลืมตาเดินไปเดินมายืนงงอยู่ข้างทางในมือมีถุงหนึ่งใบเอ๊ะนั่นอะไรหรือนั่นกระป๋องกาว
มาลองดูหน่อยสิดมดูสักนิดแล้วคุณจะรู้ว่าความสุขนั้นหาได้ในป้องกาว ดมลองดูหน่อยสิไม่มีเสียหายทุกคนดมได้ไม่ว่าคนไหนก็เท่
จะสวยนะสิการทำแบบนี้ใครเขาก็รู้ไม่ดีพอโดนจับมาพ่อแม่จะว่ายังไงลองคิดบ้างสิคุณลองคิดบ้างเสีย
คุณจะลองลอยเหมือนปิวในสายลมยามหนึ่งดาว คุณจะได้ดึงดาว
อย่ามาชักจูงผมรู้มันไม่ดีของแบบนี้นะ
ไม่ลองไม่รู้นะลองดมดูสักทีสองทีแล้วคุณจะรู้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 
อุบาดมจนได้ ดมจนได้ อุบาดมจนได้ ดมจนได้ ร้อนซะแล้วเซ โอ้พวกผมดมกาว ร้อนซะแล้วเซ วันหยุดไม่พักเพราะในสมองก็มีแต่ดมกาวร้อนนั่นร้อนนี่เซโคโยตี้มาเล่นบ้านพี่เป็นครั้งคราว
ยิ่งดมเข้าไปเท่าไรยิ่งร้อนเท่านั้น แต่ผมก็รักเพราะว่าผมรักรักในกระป๋องกาว
ดมไปก็เท่ดี แต่ว่าตอนนี้สงสารพ่อแม่เพราะว่าท่านเงินไม่มีทำงานทุกวันหาเช้ากินค่ำท่านไม่ได้พักสักทียามเหนื่อยยามท้อเห็นเราแบบนี้ท่านคง